สวัสดีครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์เซรั่มนะครับบำรุงผิวหน้านะครับ คืนความชุ่มชื้นควบคุมมันให้กับผิวหน้าของเรานะครับ ตัวนี้เป็น The Skin Collection นะครับ ผลิตภัณฑ์เข้ามาใหม่นะครับ ที่มีส่วนผสมของไนอะซินาไมด์นะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ ตัวนี้มี เอ็น เอ จี แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นนะครับ คุมมันได้ดีนะครับ ตัวนี้ลบเลือนริ้วรอยนะครับ ช่วยลดเลือนรอยสิวได้ด้วยนะครับ ลบจุดด่างดำนะครับ ให้ดูจางลงนะครับ ใช้เป็นประจำนะครับ ปรับสีผิวนะครับ ให้ดูสม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำให้ผิวของเรานะครับ ดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมความมันได้นะครับ The Skin Collection นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวขวดของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำก็ตัวเนื้อครีมนะครับ จะเป็นเนื้อครีมสุดเข้มข้นนะครับ เป็นเนื้อเซรั่มนะครับ สุดเข้มข้นนะครับ ก็จะเป็นกึ่ง snail เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ The Skin Collection นะครับ ขวดใสๆนะครับ ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวเนื้อครีมของเขาจะ มีความเข้มข้นมากนะครับ ตัวนี้นะครับ หยดไม่ต้องเยอะมากนะครับ ทาเกลี่ยไปบนบริเวณใบหน้านะครับ อืมนะครับ ให้ดูนะครับ เนื้อ เนื้อจะ snail นะครับ จะออกกึ่ง snail นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ความชุ่มชื่นมากนะครับ อืมนะครับ เนื้อครีมของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเกลี่ยทาไปนะครับ อันนี้ ทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะค่อยควบคุมความมัน ลบเลือนริ้วรอยจุดด่างดำนะครับ จะค่อยๆกระชับผิวของเรานะครับ ให้ดูจางลงนะครับ แล้วก็ดูตื้นขึ้นเรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เข้ามาใหม่นะครับ สนใจสินค้าก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ที่ตะกร้านะครับ กับ The Skin Collection นะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเซรั่มนะครับ บำรุงผิวหน้านะครับ ลบเลือนริ้วรอยนะครับ ลบรอยจุดสิวนะครับ แล้วก็ควบคุมความมันนะครับ ทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนสม่ำเสมอนะครับ ดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ใช้ครั้งแรกนะครับ ดูจะตึงๆนะครับ กับ The Skin Collection ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ตะกร้าได้นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ The Skin Collection ไว้ด้วยนะครับ